สวัสดีครับ พ้อกับผมลูกชายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะสวนบักม่วงครับผม เช้านี้ก็วันที่ 14 มีนาคม 2564 นะครับ อันนี้น้ำดอกไม้ครับผม ทำการห่อแล้วเรียบร้อย มีหลายต้นอยู่ครับสุดนี่ นี่แหละครับผม น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้สีทองนะครับ ช่วงนี้นี่มีนานี่ก็พอมีอยู่ครับ บักม่วงครับ แต่ว่าม่วงช่วงนี้ก็เป็นนอกฤดูนะครับ ถ้าออกช่วงนี้ ออกขายนะครับ ออกตลาดนะครับผม ก็สิแพงจักหน่อยครับ ถ้าในฤดูก็สิบ่แพงปานใดนะครับผม ครับผม ก็มีหยังก็ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ติชมได้เลยนะครับผม เป็นเกียรติเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ทุกคำติชมนะครับ น้ำดอกไม้สีทองครับ มหาชนกครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ กันครับ มันดกบ่ปีนี้ ปีนี้บักม่วงออกซ้านะครับ ออกซ้าคักอยู่ เดือนมีนาละ ของก็หน่วยน้อยๆ หนึ่งครับ มันจับหมดกะดก ถือว่าดกอยู่ครับ หลายไร่อยู่ครับผม ประมาณ 10 ไร่นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามราคาได้เด้อครับเด้อ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม เพื่อโอกาสมี ได้ซื้อขายกันนะครับ ราคามิตรภาพ สำหรับผู้เข้ามาชมมาเห็นนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์ครับ สักมื้อหนึ่งก็ เอ๊ะ ว่างๆ บ่มีรายได้ เอ๊ะ หารับบักม่วงถูกๆ มาขายกันนะ หารับมะม่วงถูกๆ ไปขายแพงๆ อย่างซี้นะครับผม ปีที่แล้วก็มีพี่น้องมาจากนนทบุรี มาจากกรุงเทพฯ นะครับผม หลายอยู่ครับ ที่มารับจากภาคอีสานไปขายนะครับผม ก็ได้คือกันครับ ติดต่อสอบถามกันทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0942599749 นะครับผม เบอร์โทรนะครับ สามารถแอดไลน์คุยสอบถามได้เลยครับ บ่ซื้อบ่เป็นหยังครับ ถามราคากันก่อน เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ คนซื้อเขาต้องสอบถามราคาก่อน พอใจซื้อบ่พอใจซื้อก็แล้วแต่นะครับ ก็คุยสอบถามกันเบิ่งครับ บักม่วงปีนี้ก็บ่ทันได้ลูกตรงอยู่ครับ จับจองไว้ก็ดีครับผม จับจองไว้ก็สิบ่แม่นสิได้ ว่าจำเงินจำคำนะครับ บอกกันไว้ซื่อๆก็ได้ครับบ่มีปัญหา ฮอดมื้อเขาก็จั่งว่ากันใหม่นะครับ ราคานี่ก็ขึ้นอยู่กับท้องตลาดนะครับผม ถูกแพงนะครับผม ปีที่แล้ว 5 บาทครับ 5 บาทหน้าสวนมารับเองมาเก็บเองนะครับ ปีที่แล้ว ปีที่แล้วมันโควิด ไปขายไสก็บ่ได้ครับผม พี่น้องทางไกลแล้วครับ มารับไปขายครับผม ปีนี้โควิดก็ส่งไคแหน่จักหน่อย ดีขึ้นจักหน่อยครับ บ่ระบาดหนักปานใด ก็สิพอได้ขายเป็นราคาจักหน่อยอยู่ติ เช้านี้ก็แวะเอาบักม่วงส้มๆนี่แหละครับ มาฝากพี่น้อง ขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับผม สำหรับเช้านี้ผมลูกชายใหญ่เกษตรโลสวนก็บ่มีหยังหลายนะครับผม ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ